สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้ พาสมาชิก มาซื้อของฝากกันนะครับ เยอะแยะเลยนะฮะ จะมีทั้งสละทั้ง กุ้งแห้ง ปลาแห้งนะครับ เยอะแยะมากมาย นะครับ กุ้งแห้ง ปลากรอบ ปลาหวาน นะครับ กะปิ หอยครับนี่หอย ปู เห็นไหม ตัวใหญ่ๆปู ครับ อันนี้หอย น่าจะหอยคาง นะครับ หอยตัวโตๆนะครับ ตัวโตๆ โอ้โลเท่าไหร่ยายเดี๋ยวนี้
อันนี้600ค่ะ
100
ถ่ายต้องเอาลองเอา
300
แล้วอันนิ้วใส่ดูเดี๋ยวผมถ่ายให้
ครับครับ
อันนิ้วใส่ดูผมถ่ายให้
<laughs> นะครับ กุ้ง
กุ้งธรรมชาติ
ไซส์เล็กเกิน
เล็กอีกเราได้เอาไปเล็กทำไมไม่เอาตรงนี้ไป
เยอะแยะเลยมะนาว นะครับ หอยคาง โอ้ปลา อะไรตัวใหญ่แท้เนี่ย โอ้ครับ
โอ้ยมันนานแล้วเนี่ยคนอะไรก็ด้วย
ตลาด อันนี้ชื่อว่าตลาด สี่มุมเมนนะครับ ตลาดสี่มุมเมน เพราะว่า เมนอยู่ตรงกลาง สี่มุมเมน
ผมขายเป็นพันเลย คนละพันใช่ไหม
นะครับ
อร่อย อร่อย
เจ๊ชอบกินครับ อร่อยครับ
ทำยังไงอ่ะใส่ด้วยกันไหมคะ ไม่เละหรอ ไม่เละค่ะจะได้ใส่ด้วยกันใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ฝั่งนี้ก็มี เยอะครับ ที่นี่ของราคา ไม่แพงครับ ซื้อ ไปฝาก ลูกฝากหลานได้นะครับ อันนี้ประเภท ปลาแห้งปลาหวานนะครับ
ปลาเส้น
ปลาเส้น หรือชาวบ้านอาจจะเรียกปลาฟิชโชนะครับ
มาทางล่าง กับขีดกับโลกับกิโล
ขายเป็นกิโลค่ะ
ปลาเส้นขีดละ25 บาท
ข้างในนู่นจะเป็นพวก ลูกอมพวกอะไรนะครับ เห็นไหมเยอะแยะเลย
ปลากระพง
สวยๆเลยครับปลา นี่ ปลาเนี่ยเอาไปทอดนะครับโอ้อร่อย ส่วนมากเขตนี้ก็จะเป็นของฝากนะครับ ในราคาที่เป็นกันเอง ราคาไม่แพง
ดีเลยค่ะ ถามได้นะชอบตัวไหนคะ
ครับ
นี่ปลาหมึกซีรีส์
ครับ
หยองหนังอบเนยเห็ดโคน
เจ๊กำลังอธิบายว่ามีอะไรบ้าง
แต่ส่วนมากเลย2-3
นะครับ
ตัวเนี่ยหนูจะขายดี คนจะหลับไปขายแล้วนี่ปลากระพงหนู
สองสามตัวนี้เนาะขายดี ปลากระพงครับ
ค่ะ นี่ไปแวะหนองบัวกันมากัน
ยังเลยครับ
หนองบัวก็จัดงานใหญ่มีคนเยอะ
โอ้เลยครับ
ค่ะ ถามว่า
จะไป กินข้าวเที่ยงที่อ่าวยางครับ
อ๋อบ้านป้าน้องเหรอ
ครับครับ
โอ้ร้านป้าน้อง
ครับ พาทีมงานไปกินข้าวเที่ยงที่นั่น
อ๋อ นัดไว้แล้วก็สบายอ่ะเนาะป้าน้อง
ยังครับแต่เคยไปกินประจำมาแหละร้านเดิม
แต่ไม่เท่าไร ป้าน้องค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
ขีดละ100 ไหนดู
ครับ ขีดละ 100
ขีดละ 100ค่ะอย่างนี้เขาเรียกเต่าทองอย่างไม่เผ็ดแล้วอย่างค่ะ
เต่าทอง
ไอ้หมึกเต่าทองค่ะค่ะ แล้วอย่างเผ็ดไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
อย่างเผ็ด
ก็มีค่ะ แล้วก็หาย ดูเลยก่อนนะ
เจ๊จำไม่ได้หรอกพวกผมมาซื้อประจำแหละ
เริ่ม
ครับ
นี่เต่าทองอย่างเผ็ด
แต่ก่อนก็แวะกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวตรงนี้
อ๋อ
ประจำครับ
อ๋ออ๋อ
จากสุรินทร์ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่เขาคนสุรินทร์เนี่ย
ใช่
ค่ะ
แต่ก่อน
ตัวเดียวกันแต่อันนี้จะมีรสนิดๆขีดละ100แต่เขาไม่หนักหรอกค่ะ
นะครับ แต่นี่ก็สนใจ
ปลาแห้ง
นะครับ สนใจปลาเส้นปลาฟิชโชนะครับ
ฝากลูกชาย
แต่มันจะถูกกว่าที่เราไปซื้อเป็นถุงในร้านค้า
ครับผม
แบบนี้กินได้เยอะครับ นี่นะครับ อย่าลืมติดตามที่ช่อง ซื้อขายรถมือสองของเขาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ไม่ออกเสียงไม่ชัดเลยเอาเสียงใหญ่หน่อย
อ๋อ <laughs> เสียงหล่อๆใช่ไหมนะครับ
เสียงรอๆหน่อย
50 บาท รู้เนาะ
เอาใหญ่นะ
เออแบบ เดียวกันอ่ะที่
เอาไอ้เส้นเลย
ไอ้ที่ไม่เผ็ดเอาแค่50ค่ะ ได้แล้วค่ะ ร้านก่อนน้องก็รู้จักกันนะที่นี่
ครับครับ แต่ก่อนผอ.สอนอยู่ โรงเรียนเนี่ยอยู่ไอ้ วัดหัวแหวนนี่ครับ
เบาที่มันขับรถ ฝากร้านได้ให้ร้าน
ฝากร้านนะครับ
อันนั้นปลาอะไรนะ
ร้านขา ปลาคาโลกค่ะปีนี้ค่ะ
พอซื้อครับ เอาไปฝาก
ถ้ามีตังค์ซื้อหมดเลย
ลูกหลาน
ถุง50มันไม่เผ็ด
อย่าไปซื้อมากเหมือน
เดี๋ยวเขาไม่มีขาย
เดี๋ยวเขาไม่มีขายเหมือนร้านก่อน
ซื้อเยอะเขาไม่มีขาย
ซื้อเยอะ นะ <laughs> ครับ
ร้านเมื่อกี้ซื้อเยอะไม่มีขาย
ยังไงก็ คลิปนี้ก็ ต้องขอบคุณมากครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดติดตาม ที่ช่อง YouTube บ้านสวนลุงอิดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ